โอเค ก็ วันนี้วันลาพักร้อน เราจะไปกางเต็นท์กันดีกว่า วันนี้ฝนตก พรุ่งนี้น่าจะเจอหมอกแบบแน่นๆนะคะ ดูรีวิวกันว่าที่ไหนที่จะมีหมอกบ้าง ฝั่งบ้านบึงเรายังไม่เคยไป แล้วก็เรามาเจอที่ที่หนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ชื่อว่า Baan boss camping จริงๆ เจนเล็งไว้หลายครั้งจะทักเพจไปประมาณห้ารอบแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปสักที วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ก็เลยนี่เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ตัวนี้นะคะ จะมีกิจกรรมให้พายเรือคายักด้วย มาดูกันว่า Baan boss camping จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ก็เริ่มต้นจากการเดินทางจากตัวเมืองนะคะ ไปที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลใช้เวลาเดินทางแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งอัตราค่าบริการมากางเต็นท์ที่นี่นะคะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าน้องๆอายุ สิบสี่ ปีลงมาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าต่ำกว่า สิบสอง ปีลงไปเนี่ยจะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ และมุมนี้นะคะจะขอหยุดสปีดคลิปสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้มาชมบรรยากาศและก็จุดเช็คอินจุดแรกของลานกางเต็นท์ Baan boss camping อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ และต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียว จุดที่สองเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งพอเราเดินย้อนออกมาเนี่ยจะเจอลานกางเต็นท์นะคะ สามารถเลือกล็อกลงได้เลย ฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำบริการให้ด้วย สำหรับห้องน้ำหญิงจะมีห้องอาบน้ำให้สองห้อง แล้วก็ห้องน้ำอีกสามห้องนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงที่เรามากางเนี่ยเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ จะมีมด เขาเรียกว่ามดอะไรอะมดตะนอยไม่ใช่ ตัวดำๆเล็กๆอะค่ะ ที่อยู่บริเวณรอบๆลานนะคะ เขาจะคอยมากวน เพราะฉะนั้นก็จะมีเนี่ยค่ะ คุณป้ามาโรยปูนขาวเพื่อไล่น้องมดออกไปนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาห้าโมงแล้วกว่าเราจะตัดสินใจก็บ่ายโมงครึ่ง กว่าจะเก็บของอีกสองชั่วโมงก็บ่ายสามครึ่งเข้าไปแล้ว กว่าจะเดินทางมาถึงกว่าจะแวะซื้อเครื่องดื่มอาหารเย็นอีกนะคะ กว่าจะมาถึงก็ค่ำแล้ว แล้วดูสิคะ กางเต็นท์กันจนค่ำจริงๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยเงียบสงบมากๆเลย อยากให้ทุกคนรอดูวิวพรุ่งนี้เช้าพร้อมกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ไม่ไหวแล้วขอตัวไปกินอาหารเติมพลังก่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
が Everyday it's a good day, good day. たまに立ち止まり確認する。遠くに行き過ぎたら離れてしまうような逃げないほんのワンシーンが Everyday it's a good day, good day. それはそう、足るを知る。手のひらサイズに収まるちょうど。限度を超えれば溢れる容量。教えてくれたクラウンザロー。ふとした感謝に気づいた時、会計がゾロ目、野良猫に会えた、信号が青、いいレコード弾けた、小さな喜びなんでもいい。気づいて磨いていく感性。旅の途中まだ俺は未完成。様々なことから吸収してアウトプット。 Mic check one two ハハ。日々これこ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าหน้าเต็นท์ของเราเลย ต้องบอกว่าแอบผิดหวังนิดนึงอะหมอกมันเยอะไปหน่อย บังเขาทั้งลูกเลยนะคะ ก็เลยได้แต่ภาพ วิว แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม อาจจะไม่ได้มีคลิปนะคะ เพราะว่าห่วงแต่ไลฟ์สด TikTok อยู่อย่างนั้นนะคะ ก็เลยได้แค่ภาพนี้มาฝากทุกคน เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย